ขอแต่งหน้าไปนำแล้วก็เว้าไปพร้อมเด้อครับพี่น้องมีแนวแบบถามกันหรือคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันก็ได้แต่ว่า น้องกาฟิวอายุ14ปีครับผมท้าวกาฟิวกาฟิวเนี่ยก็เป็นคนหน้าหวานครับเป็นคนหน้าหวานแล้วก็ยิ้มตลอดเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจกับการฟ้อนการล่ำ เป็นพระเอกได้ ขันเขาใหญ่มากนี่อันนี้ลักษณะนี้ต้องเป็นพระเอกนี่เป็นโตโกงกะสิพวกเขากันบันไดนะครับ พอดีกับบทสินสมุทรนี่ก็ทรงเพลินปีนี้นะครับ เล่นกำลังพอดี คันบางเทื่อการแสดงถ้าเขาจริงจังหรือว่าตั้งใจเกินไปเนี่ย มันก็สิเบิ่งอึดอัดคนเบิ่งถึงว่าสินั่งอยู่ไกลอยู่ไกลบ่ได้เห็นสีหน้าก็สร้างนี่ครับ น้องเรียนกศน.ครับผมออกโรงเรียนแล้วเรียบร้อยครับ ซึ่งครอบครัวเพิ่นก็สนับสนุนให้มาจังซี่ ที่แรกผมคือผมอ่ะบ่อยากให้ คำว่า เสียการเรียนเพราะว่ามาล่ำดอกครับ แต่น้องเลือกแล้วก็ครอบครัวเพิ่นก็เลือกก็ได้หารือกันทั้งครูอาจารย์อยู่โรงเรียนพร้อม ผมก็อยากให้ลูกจริงๆอยากให้ลูกจบม.3 ก่อนแต่ว่าใจเพิ่นมาแล้วใจเพิ่นมาทางนี้แล้ว นี่ล่ะผมปกติผมก็จะบ่ค่อยรับรุ่นนี้เนาะแต่ว่าพอเพิ่นมาปีที่แล้วมาในช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงปิดเทอมปรากฏว่ามาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับจากพี่ๆแม่ๆ ที่เพิ่นเบิ่งหน้าเวทีออกไปหน้าเวทีคือ feedback ดี นะครับ แล้วที่นี่ ผมก็บอกอยู่ดอกบักลาเรียนจบม.3 ก็ได้รู้เพราะว่าเฮาได้ขึ้นม.1 แล้วนะครับแต่พ่อเพิ่นมาแล้วเพิ่น เหมือนกับได้รับการสนับสนุนนะครับแล้วก็เพิ่นก็มีความมุ่งมั่นกับการว่าที่จะเลือกอาชีพนี้แต่ว่าก็บ่ถิ่มการเรียนโดยเรียนทางกศน.โอเคบ่เป็นหยังแต่ว่าเรียนเด้อลูกเด้ออย่างน้อยแบบได้วุฒิม.6 แต่ยังดีจังซี่นะครับ เพิ่นก็บ่แม่นคนเกเรจริงๆเรื่องเรียนเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่ แต่สำคัญไปมากกว่านั้นคือการใช้ชีวิต คืออย่างผมเนี่ยก็ล่ำตั้งแต่อายุ12ปีเนาะแต่ว่าก็บืนเรียนจนว่าจบม.6 เด้ผมจบม.6 อยู่ ก็จบแบบทุลักทุเลแหละแต่ว่าจบม.6 อยู่ แต่ตอนที่จบม.6 เนี่ยมันเป็นช่วงที่ต้องเลือกคือผมจะได้เข้ามหาลัยแล้วผมได้โควตาของ มหาวิทยาลัยมหาสารคามมสเนี่ยผังเมืองนฤมิตศิลป์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผมได้โควตาเพราะว่าโรงเรียนผมมันอยู่ติดมหาลัยเนาะ ผมก็ต้องตัดสินใจเพราะว่าในช่วงนั้นคือผมเริ่มที่สิแบบไปล่ำแล้วเริ่มที่สิหากินได้หาเงินได้ได้ซอยพ่อแม่ได้ซอยครอบครัวได้ใส่หนี้ธ.ก.ส.ได้สร้างบ้านให้แม่ให้ยายผมก็เลยว่าโอ้ชีวิตของเฮามันคงสิเป็นไปจังซี่ล่ะเพราะว่าคันเรียนมากอะคงสิบ่มุมกันมาเป็นหมอลำ สุดท้ายการเรียนเป็นสิ่งสำคัญแต่การใช้ชีวิต จริงๆสำคัญกว่า คือบางคนเนี่ยฮะอันนี้ผมขออนุญาตแบบยกตัวอย่างเนาะชีวิตคนมันแวดล้อมมันบ่คือกันแล้วก็ เส้นทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนนี่เรียนจบปริญญามานี่จังญาติพี่น้องใกล้เคียงผมนี่จะเรียนเก่งพร้อมที่ครับได้ระดับเกียรตินิยมแต่อาจสิเป็นเพราะว่าบ่มีดวงหรือบ่มีหยังก็ตามแต่สมัครงานบ่ได้ไปเฮ็ดงานหยังกับบ่พอสิได้เก็บได้กำ นะครับ ผมตอนนั้นผมตัดสินใจว่าโอ้ยคือสิบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นบ่ได้ปริญญานำเขาดอกว่าซั่นถึงคันสมมุติว่าเรียนจังซี่ก็ต้องเต็มที่กับการเรียนแม่นบ่เรียนมหาลัยก็สิไปร่ำไปหยังก็สิยาก ก็คงสิบ่ได้หาเงินเนาะช่วงนี้ก็กำลังสิหาได้แม่ก็กำลังสิสบายยายก็กำลังได้อยู่ได้กินจังซี่นะครับได้ใช้หนี้ใช้สิน ได้สร้างได้แปลงนะครับผมก็เลยตัดสินใจบ่เรียนต่อมหาลัยก็มาใส่เต็มที่กับการลำการเป็นหมอลำ ชีวิตของแต่ละคนเฮาบางเทื่อมันไปกำหนดหรือไปเลือกให้กันบ่ได้ดอกครับหรือไปฟันธงว่าเจ้าบ่เรียนหนังสือแล้วอนาคตเจ้าสิ เป็นจังไดอนาคตเจ้าบ่เรียนหนังสือเนี่ยเจ้าสิบ่มีอนาคตเด้เนี่ยอันนี้ก็ประมาทบ่ได้ อันนี้ก็จะมาฟันธง ด้วย หลักการนี้ก็ไม่ได้ นะครับเจ้าเรียนหนังสือเรียนสูงๆเด้ออนาคตสิได้มั่นคง อันนี้ก็ การันตีไม่ได้เหมือนกันนะครับมันอยู่กับการ ใส่ชีวิตของคนซึ่งผมก็เชื่อว่าการที่เราตั้งใจจะทำอันใดก็แล้วแต่สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับถ้าเฮาเต็มที่กับมันผมคิดว่ามันสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ครับ ก็อย่างผมเนี่ยผมก็บ่ได้ไปคือขออนุญาตด้วยครับผมก็บ่ได้อยากให้กรณีของผมนี่เป็นตัวอย่างหรือเป็นไอดอลสำหรับคนทั่วไปดอกที่เรียนจบแค่ม.6 แต่ผมสิขออนุญาตเว้าชีวิตของผมให้ฟังว่า ผมเนี่ยเกือบสิบ่จบแต่ว่ากับพยายามที่สิให้มันจบม.6 ก็คือว่าจริงๆกับเป็นคนเรียนเก่งเด้เป็นคนแบบ คือเรียน ใน โรงเรียนเนี่ยในชั้นเรียนเนี่ยผมได้เรียนอยู่ห้องคิงตลอดตั้งแต่ม.1 จนจบม.6 แต่ว่าเฮาต้องทำมาหากินเพราะว่าเฮาลำบากครอบครัวยากจน พ่อแม่บ่ได้ส่งเรียนเฮาต้องหากินซ้ำบ่นำเฮาต้องหาเพื่อจุนเจือครอบครัวพร้อม เอื้อยพร้อมญาติพี่น้องทุกๆคนพร้อม นะครับเฮาก็ต้องเลยเลือกที่บ่เรียนเอาไปเอามาผมก็ คือผมติดลบทุกๆอย่างในครอบครัว แต่ก็ฟื้นได้ย้อนการมาเป็นหมอลำ นะครับ มองสิ่งที่อยู่รอบตัวเนี่ย ก็จะเกิดจาก การเป็นหมอลำทุกๆอย่าง นะฮะมันก็เลยคิดว่า ถึงเฮาสิบ่ได้เรียนหนังสือบ่ได้เรียนสูง แต่เฮาก็ ยังสามารถสร้างความมั่นคงให้กับ ครอบครัวให้กับชีวิตได้ นะครับ แม่นบ่สิบ่ได้รวยหลายแต่ว่าก็คือสิบ่ได้เดือดร้อน บ่ได้ลำบากบ่ได้ คือเฮาก็บ่ได้คาดหวังกับความรวยมากมายอิหยังดอกพี่น้องแต่คือชีวิตของคนเฮาเนี่ยมันความพอดีหรือความพอใจของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะซึ่งตอนนี้ผมก็พอใจในทุกๆอย่างแล้วก็คิดว่าในอนาคตเฮาก็วางแผนไว้สำหรับเฮา นะครับสำหรับชีวิตของเฮาแล้วก็ครอบครัวแล้ว ครับ นั่นแหละครับฉะนั้นแล้วลูกกาฟิวก็คือหมายความว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้เพิ่นก็เรียนกศนครับ เพิ่นก็เรียนกศนแล้วก็ มาเป็นหมอลำมาทำงาน ก็ได้อยู่พี่ๆแม่ๆเพิ่นก็เมตตาสงสารสนับสนุน นะถามลูกอยู่บักหลาได้ทิปเป็นรางวัลบ่ได้อยู่ครับพ่อได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นก็ได้ค่าโตของการเป็นแดนเซอร์แล้วก็มาได้ค่าแรงในการที่เป็นนักร้องเป็นนักลำอีกต่างหากนะครับ กับเด็กน้อยส่ำนี้ก็คันเฉลี่ยแล้วก็สิบ่หาได้เดือนละอย่างต่ำเฉพาะค่าแรงนี่ก็สิบ่เดือนละ 20,000 อยู่บ่ ก็ยัง ก็ถือว่าดีอยู่เดะครับก็ค่อยเก็บไปก็วางแผนอนาคตเจ้าของแล้วช่วงวัยที่หาได้เฮาก็เก็บเฮาก็ไปเฮ็ด สิ่งที่มันรองรับอนาคตไว้ นะครับผมก็คอยบอกคอยแนะนำลูกอยู่ นะครับ ผู้ใดมาอยู่นำผม บ่ต้องห่วงดอกคันใจเอาอีหลีเนี่ย บ่ลำบาก แม่นสิบ่รวยก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ บางเทื่อมันการันตีบ่ได้ดอกการเรียนก็เป็นสิ่งที่ดีครับการเรียนเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ สำคัญอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าบางที มันก็ไม่เหมือนกันชีวิตคนแวดล้อมเส้นทางแต่ละคนมันบ่คือกันครับบางเทื่อ วิชาชีวิต กับวิชาการเนี่ย มันบ่คือกันเด้บางเทื่อเรียนมาแล้วเฮาเอามาใส่ส่ำใดบางครั้งการเรียนสูงๆเนี่ยแต่ไม่ได้เอามาใช้ ในการดำเนินชีวิตมันก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ คือเฮาเรียนสูงแล้วเฮาต้อง ได้ประโยชน์จากการที่เฮาเรียนสูงพร้อม มีฉากเก่าขายบ่ครับพ่อโอ้ยต้องไปเลือกเบิ่งเอาเด้อลูกคือทั้งชุดทั้งฉากทั้งอิหยังเต็มโกดังอยู่เดี๋ยวนี้